ก็ กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่องพอซอสเผ็ดนะครับ พอซอสเผ็ดนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับวันนี้เรามาแปลกใช่ไหมครับเรามาอยู่ใน Google Earth นะครับ พี่วันนี้เราจะทำพิกัด เอ่อพิกัด พิกัด ใน พิกัด ใน ใน จักรวาลตามใจท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทุกคนมีอะไรนะครับให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้นะครับ คุณคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้ว่าอยากให้ผมทำอะไรครับ นะครับให้เราพิมพ์แบบนี้ครับ แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กกันครับหากันนะครับ ผมขอหาแฮชแท็กกันนะครับ แฮชแท็ก พิกัด ในจักรวาล จักรวาล เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่นะครับพิกัดในจักรวาลของเราให้พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็ ให้แฮชแท็กแบบนี้นะครับแล้วก็แค่แล้วก็ให้แฮชแท็กแบบนี้นะครับแฮชแท็ก แบบนี้นะครับแฮชแท็ก เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับแฮชแท็กพิกัดในจักรวาลแล้วก็แฮชแท็กพอซอสเผ็ดนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็คุณก็ให้พิกัดมาเลยครับพวกเราจะมาค้นหานะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรค้นหาครับผมก็เลยมา จะมาดูนะครับว่าเลยไปที่ไหน เอ่อ นาคาแลนด์อุตรดิตถ์ บังกลาเทศ วันนี้เราจะพาไปดู ตรงวันนี้ผมจะพาไปดูไอ้ตรงที่จุดที่ลึกที่สุดในโลกนะครับนี่ครับ ให้เลื่อนมาเลื่อนมาตรงนี้ครับ ตรง เอ่อตรงนี้ครับ ไม่ใช่ครับ นี่ครับตรงเกาะกวมนะครับ ให้ทุกคน คุณอยากค้นหาเองก็ได้นะครับค้นหาก็ได้นะครับเขียนว่ากวมนะครับ กวมนะครับเกาะกวมนะครับมันคือเกาะนะครับ กวมแล้วก็ค้นหาเลยครับเนี่ยครับมันก็จะไปที่เกาะกวมนะครับ นี่ครับ นี่ คุณเห็นเกาะกวนไหมใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย คือจุดที่ลึกที่สุดในโลกนะครับ ไอ้ตรงที่ผมเนี่ยคือจุดที่ลึกที่สุดในโลกนะครับ เนี่ยครับแล้วคุณอยากไปลองหาดูก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยครับ จุดที่ลึกที่สุดในโลกมันจะเป็นขีดแบบนี้ครับ เนี่ย เป็นรอย คือจุดที่ลึกที่สุดในโลกครับ นี่แหละครับ คือจุดที่ลึกที่สุดในโลก ของเรานะครับ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเคยเห็นเขาพูดกันมาว่า ตรงเกาะกวนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ